ทะเลาะไม่เลิกนะ
เร็วกว่า ตอนนี้แชมป์ครับ ยอดอาวุธเร็วกว่าครับขยับเข้าเลยแต่ว่าเสือบอลเสือบอล
ครับเอามาว่ากันใหม่เบียดเข้าไปอีกครับ
เอาครับเสือ
ไม่หนีเสือบอล
วางด้วยแข้งขวาครับขวาอีกไปหนึ่งครับ
โอ้แต่ว่า
อ้าวหักหัก
ดูครับดูครับ
บิดไม่ลงบิดไม่ลง
แม่คีบ
มาโอ้โห
โอ้ แข็งแรงแข็งแรงทั้งคู่เตะเข่าขวาตีเข่าขวาคืน ขวาตี
เชือก เชือกน้องเชือก
ขวาตี
บอลมาแล้ว
ครับสามสี่เม็ดเมื่อกี้ครับโอ้ครับ
ถามว่า
ทำได้ดีครับเสือบอล
ถามว่าเข็มขัดเส้นนี้ผมอยากได้เหมือนกันเสือบอลบอกแข้งขวาคืนด้วยเข่าซ้ายเข่าขวากับเข่าขวาจับแล้ว ตีซ้ายกับระฆัง
โอ้เกมการชกนี่
แดงยอดอาวุธมวดมวยพลรัตน์น้ำเงินเอาแล้วครับตอนนี้ครับ ขยับเข้าหาแล้วครับขยับ
ส่วนทะเลาะแล้วครับทางด้านของเสือบูมเนี่ย เสือบอลบูมเด็กเซียน น้ำเงินเอาเด้งพอได้อะสวนคืนนะ ใครตีใคร ใครตีใครครับชุดนี้นะ ดูให้ดี เด้งซ้าย ตีเข่าซ้ายขวาคืน เป็นเกมการชกที่สนุกเอาอีกครับเดินชนแข้ง ยอดอาวุธเอาไง โอ้โหอีกเม็ดหนึ่งคนละเม็ด ล็อกตี ต่างฝ่ายต่างตีครับเด้งกันมาโอ้ยเอาไม่อยู่ครับแยกก่อน
ยก ยกสำคัญด้วยยกสำคัญในสู้กันแบบนี้ตอนนี้แชมป์เดินนะครับ ไม่ใช่งานง่ายแล้วนะครับเพราะว่า สามยกสามยกผ่านไปครึ่งทางแต่ว่าแชมป์ตีขวาโดนซ้ายซ้ายกับขวา
โอ้ย ตี คนละเม็ด
แทงคืนตีเข่าขวาเบิ้ลตีซ้ายคืน ไม่เข้าไปตี
เริ่ม เริ่มตีได้
โอ้
เริ่มตีได้เหมือนกับจากการของยอดอาวุธเริ่มตีได้เหมือนกันนะ
แม่ ไม่รับอย่างเดียวครับเดินครับยอดวุฒิเดินแล้วเสือบอลรอจังหวะแข้งขวาโดนแทงเข่าขวาแข้งซ้ายตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายโอ้
โอ้โห เอาละหลายตลบหลายตลบเชือก
เอาแล้วครับ
แม่ไปล้มเมื่อกี้ครับไม่สวยเลยครับ
มาแต่แต่ฮึดสู้นะ ดูครับดูเข่าชุดนี้ ดูเข่าชุดนี้ ใครตีใคร ใครตีใคร
แม่ครับโค้งสุดท้ายแล้วครับหนึ่งนาทีแชมป์อยู่ที่ไหนครับ หนึ่งนาทีสุดท้ายจริงๆครับ
ยังมีโอกาสครับยกสุดท้าย สำหรับแชมเปี้ยนครับ
หัดเปลี่ยนเอวแล้วครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
แชมป์คนใหม่ครับ
เสือบอลมีโปรแกรมวันที่ ยี่สิบสอง กับขุนพลจิ๋วกลางหมู่ยิงที่สนามมวย